การให้การยอมรับในคุณค่าของความเป็นมนุษย์เป็นพื้นฐานสำคัญของสังคมที่ควรให้การยอมรับว่าทุกคนมีศักยภาพซ่อนอยู่ไม่ว่าเพศไหนเด็กหรือผู้ใหญ่หรือผู้พิการ Art for All ศิลปะเพื่อมวลมนุษย์หนึ่งในกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนเกิดความภาคภูมิใจในคุณค่าของตัวเอง
สำหรับโครงการศิลปะเพื่อมวลมนุษย์นะคะ เข้าสู่ย่างปีที่ 17 แล้วนะคะ ที่ได้มีการดำเนินโครงการมา เราได้มีการพัฒนาเด็กมากมาย การสร้างให้เด็กได้รับรู้ถึงการที่การอยู่ร่วมกันนะคะ การเกื้อกูลซึ่งกันและกัน โดยเอาศิลปะมาเป็นตัวตั้งในการทำงาน นอกจากศิลปะจะสร้างเสริม ประสบการณ์ สร้างเสริมความสุขให้กับเด็กๆแล้ว เด็กๆเหล่านี้ยังรู้จักถึงเรื่องการแบ่งปัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่เราคิดว่า คนไทยเราเองเนี่ยเราควรจะมีการแบ่งปันซึ่งกันและกัน การใช้ศิลปะมาไม่ใช่เป็นเรื่องของการบำบัดแต่เป็นการสร้างเสริมในเรื่องของการสร้างความสุข สร้างเสริมในเรื่องของการอยู่ร่วมกันนะคะในเพื่อนมนุษย์ แล้วก็มาถึงปีนี้เรามีการพัฒนาเรามีการขยายลงสู่ไปต่างประเทศโครงการนี้ไม่ได้ทำเฉพาะในประเทศเรานะคะ ในเมื่อ2-3 ปีที่ผ่านมาเราได้มีการนำโครงการเนี่ยไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ยังต่างประเทศ ณ ขณะนี้ประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยก็ให้การยอมรับแล้วก็เข้ามาร่วมโครงการเราในวันนี้
ค่ายศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ Art for All กับแนวคิดหลากหลายสร้างสรรค์ยั่งยืนใช้ศิลปะเป็นตัวกลางก้าวข้ามขีดจำกัดสู่สังคมสร้างสรรค์โดยมีเป้าหมายสำคัญนั่นก็คือการพัฒนาเยาวชนผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสเพราะทุกคนสามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้
สิ่งที่เป็นรูปธรรมที่อย่างเห็นได้ชัดก็คือเด็กมีทักษะในเรื่องของงานศิลปะ แล้วเขาจะเกิดความชื่นชอบ เขาได้มีการใช้เวลากับสิ่งที่เขากำลังนั่งทำอยู่ เกิดสมาธิ เกิดปัญญา และเขาได้เห็นถึงความสำคัญของตัวตนของเขาเองว่าแม้ว่าเขาจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ดี แต่เขาสามารถทำในสิ่งที่คนอื่นก็ทำได้เช่นเดียวกัน สิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่เราจะปลูกฝังในเรื่องของจิตใจ จิตใจเป็นสิ่งสำคัญในการที่เราจะสร้างความสุขสร้างความเข้มแข็ง และเห็นถึงคุณค่าในตัวตนของเขาเอง สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หาซื้อไม่ได้แต่เกิดขึ้นในค่ายศิลปะ Art for All ค่ะ เราก็คงสนับสนุนส่งเสริมต่อไปนะคะ ก็เพื่อให้เกิดความยั่งยืน โครงการคงจะไม่ได้พัฒนามาแค่ 20 กว่าปี แต่เรามุ่งหวังว่าในอนาคตประเทศไทยเราจะเป็นจุดศูนย์กลางของการที่จะเป็นแบบอย่างในเรื่องของการนำเอาศิลปะมาสร้างเพื่อเกิดความเท่าเทียมกันในสังคม การเปิดพื้นที่ให้กับเด็กไม่ว่าจะเป็นพิการทางใดก็แล้วแต่แต่เขาคือคนคนหนึ่งที่เขาจะมีที่ยืนและได้รับการยอมรับอย่างแท้จริงค่ะ